ดีครับทุกคนพาเพื่อนๆมาเบิ่งควายกินหญ้ากันทุกคน เพื่อนๆเห็นบ่นี่เขามีอยู่3ตัวทุกคนอยู่ทั้งนี้อีกตัวหนึ่งเห็นบ่อันนี้น้องเขาอันนี้พี่เขาทุกคน พูนทางพุ่นจะเป็นแม่เขาทุกคนเพื่อนๆมองเห็นบ่ ผมดึงภาพเข้ามาแม่เขา มีอยู่3ตัวทุกคนเป็นไอ้ควายในหมู่บ้านไก่เคียงทุกคนเพิ่นเอามาปล่อยถิ่มไว้เนาะ เพราะว่าคนในชุมชนคนในหมู่บ้านผมตอนนี้ก็บ่เหลือจักโตแล้วทุกคนก่อนหน้านี้ก็เคยมีอยู่ตลาดสุดเพิ่นก็ขายไปละก็บ่ฮู้ว่าผู้ใดสิซื้อเข้ามาอีกบ่ก็ยังบ่ทันฮู้เด้อทุกคนแต่ที่รู้ๆว่าในหมู่บ้านผมตอนนี้บ่เหลือจักโตเลยทุกคน ต่อไปเขาจะเป็นสัตว์อนุรักษ์บ่เนาะเพราะว่าเขาเหลือน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะทุกคนคนส่วนหลายที่เขาเคยเลี้ยงควายเขาส่วนมากเขาก็หันมาเลี้ยงงัวกันเป็นส่วนหลายเนาะหรือว่าบางคนก็บ่เลี้ยงเสียเลยก็มีทุกคน เพราะว่า ผมเคยถามหลายๆคนแหละเนาะ ถามหลายๆคนแล้วเพิ่นบอกว่ามันเมื่อยแฮงทุกคน ก็รู้สึกความจริงมันก็เมื่อยอีหลีนะทุกคนเฮาบ่ได้หยุดได้หย่อนเลยเนาะบ่ว่าจะเป็นฤดูฝนฤดูหนาวฤดูร้อนก็สร้างเนาะเพราะว่าสัตว์จำพวกนี้เพิ่นก็ต้องกินอาหารตลอดทุกคนกินแล้วพอเพิ่นอิ่มๆเพิ่นก็ขับถ่ายออกขับถ่ายออกเพิ่นก็กินอีกบ่หยุดบ่หย่อนเนาะทุกคน เกิดสมมุติว่าเฮาเอาไปผูกเขาไว้ในที่โล่งโปร่งบ่มีแม่น้ำบ่มีหยังจังซี่เฮาก็ต้องหาน้ำหาหยังมาให้เขาดื่มเนาะทุกคนสรุปแล้วเลยบ่ค่อยได้อยู่เนาะทุกคนคือจังมีงานบุญงานศีลจังซี่เอาสมมุติว่าในหมู่บ้านหรือว่าในตัวอำเภอมีงานบุญบั้งไฟหรือว่ามีงานบุญแข่งเรือหรืองานอีหยังก็สร้างเนาะทุกคน สมมุติว่ามื้อนี้หรือว่ามื้ออื่นจังซี่เฮาบ่ได้เอางัวเอาควายออกจากคอกจังซี่เฮาขังคอกไว้จังซี่เฮาต้องหาอาหารหาน้ำมาเตรียมให้เขาเด้ทุกคนแล้วเขาก็บ่ได้กินแค่เป็นกิโล2กิโลเด้ทุกคนเขากินค่อนข้างหลายเด้อย่างน้อยๆก็เป็น 10-20 กิโลขึ้นไปทุกคนเพราะว่าเขาก็ต้องกินหมดมื้อน้ำเขาก็ต้องกินตลอดพอเขากินแล้วเขาก็ขับถ่ายออกเนาะทุกคน สรุปแล้วก็บ่ได้อยู่ได้เซาเนาะผมเคยถามยายผู้หนึ่งเพิ่นก็ว่ารู้สึกว่าค่อนข้างเมื่อยเนาะ ค่อนข้างเมื่อยบ่ค่อยได้อยู่ได้เซาก็เลยมาเว้ามาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟัง ถ้าเว้าพื้นงัวพื้นควายแล้วทุกคนคือสมัยผมเป็นโตน้อยๆเนาะทุกคนยังเด็กน้อยๆอยู่จังซี่คือยังเสาร์อาทิตย์จังซี่หรือว่าจะเป็นวันหยุดขัตฤกษ์จังซี่เนาะทุกคนสมมุติว่าแม่น้ำท่วมมาฮอดผมเนาะทุกคน ความสูงของเขาก็จะประมาณ3 เมตรกว่าเนาะทุกคนพู้น เฮาก็จะไล่งัวไล่ควายไปฝั่งพุ่นละทุกคนเพราะว่าฝั่งพุ่นเขาจะเป็นพื้นที่โล่งโปร่งเนาะงัวควายเขาจะหากินได้สะดวกสบายเนาะแต่เว้าพื้นว่าสมัยก่อนนั้นเขาจะบ่ค่อยมีงัวกันดอกทุกคนสมัยก่อนเด้อเว้าพื้นบ้านผมแต่ทางอื่นบ่รู้เด้อบ้านผมส่วนมากจะมีแต่ควายทุกคนควายแบบนี้ไผบ่เห็นไผบ่เคยเห็นบางเทื่อคนอยู่ในเมืองหลวงบ่เคยเห็นควายก็มาเบิ่งแล้วนี่โตเขาเป็นจังซี่โตเขาใหญ่อ้วนก็ปุกลุกอยู่ เป็นตาฮักอยู่ทุกคน เฮาก็จะไล่งัวไล่ควายไปฝั่งพุ่นทุกคนทีนี้เฮาก็จะพายเรือไปเนาะทุกคน ว่าเด็กขี้ดื้อบางคนเขาก็บ่นั่งเรือดอกทุกคนเขาก็จะจับหางควายนั่นแหละทุกคนควายลอยน้ำไปจังซี่เขาก็จับหางควายไปเนาะ ถามว่าย้านบ่ส่วนมากเขาก็บ่ย้านเขาก็บ่ได้คิดอีหยังส่วนมากเด็กน้อยส่วนหลายเขาก็เกิดมากับนี่ละหมู่บ้านเขาก็อยู่ริมน้ำเนาะทุกคนเขาก็ไปกับงัวกับควายเขาก็ไปนี่ละควายกระโดดลงน้ำปั๊บหัวหน้าทีมก็จะกระโดดลงก่อนนี่ทุกคนแล้วลูกน้องเขาก็จะกระโดดตามก้นไปเขาก็จะลอยตามกันไปข้ามไปฮอดฝั่งพุ่นทุกคน พอไปฮอดฝั่งพุ่นเขาก็ไปกินหญ้ากินหยังอิ่มหนำสำราญพอตอนเย็นประมาณ 16 นาฬิกาจังซี่แต่ว่าสมัยก่อนก็บ่ได้มีนาฬิกากันดอกทุกคนไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายผู้บ่าวผู้สาวก็บ่ได้มีนาฬิกาคือสมัยทุกมื้อดอกทุกคนส่วนมากจะเบิ่งแต่ดวงอาทิตย์เนาะ ว่าดวงอาทิตย์ลงมาระดับใดความสูงของดวงอาทิตย์เหนือจากผิวดินอยู่ระดับใดเขาก็จะกะเอาทุกคน ตอนนี้ฮอดเวลาเขาก็จะไล่กลับมาบ้าน ถ้าเว้าพื้นว่าไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายสมัยก่อนก็ม่วนบ่เว้าพื้นก็ม่วนดีทุกคนสมัยก่อนจะบ่มีผู้เฒ่าไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหรอกก็จะมีแต่คนหนุ่มคนสาวเนาะทุกคน ผู้ใดมีครอบครัวหรือว่ามีแฟนไปแต่งงานกันอีหยังจังซี่ส่วนมากก็จะไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแล้วก็จะไปพ้อกันเนาะทุกคนไปพ้อกันแล้วก็ไปจีบกันเนาะทุกคน เว้าถึงว่ามีความสุขบ่ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็มีความสุขอยู่ทุกคนเพียงแต่เฮาก็ห่อข้าวไปแต่ข้าวเที่ยงเนาะทุกคนข้าวเช้าเฮาก็กินแต่ในเฮือนในซานเนาะกับข้าวก็บ่ได้มีหยังดอกทุกคนส่วนมากก็ตำแจ่วปลาร้าหรือว่าพริกแจ่วซื่อๆทุกคนกับข้าวก็หาเอาข้างหน้าทุกคนบางเทื่อก็ไปหาตีตั๊กแตนเนาะสมัยก่อนตั๊กแตนก็หลายเนาะทุกคนไปหาตีตั๊กแตนบางเทื่อก็มีคุมีกระป๋องแล้วก็ไปอันนี้นำทุกคน ไปสะปลานำบวกน้ำบวกอีหยังนำทุกคนพอได้ปลาได้หยังเนาะปลาดุกน้อยปลาค่อน้อยปลาเข็งน้อยจังซั่นนะทุกคนที่เขาอยู่นำบวกน้ำน้อยๆบางคนว่าปลาตัวน้อยๆกินอยู่บ่แต่ว่าปลาตัวน้อยๆเขาก็มีสารอาหารเขาก็มีแคลเซียมสูงนี่ล่ะเขาก็อร่อยนำทุกคน แล้วก็อีกอย่างเนาะอยู่ปูนฝั่งทั้งพุ่นก็มีจุดหนึ่งที่จุดกินข้าวทุกคนหม่องใดเฮาเคยไปกินข้าวมีต้นไม้ร่มรื่นเนาะสมัยก่อนเขาจะมีต้นหมักดันหลายเนาะทุกคนหมักดันนะ เพื่อนๆคงบ้านคงอยู่ติดแม่น้ำที่มีป่าดินทามคงก็จะฮู้ต้นหมักดันเนี่ยเนาะทุกคน หม่องใดมีต้นหมักดันเนี่ยส่วนมากจะมีบ่อน้ำนี่ทุกคนและสมัยก่อนก็บ่เคยกรอกน้ำอยู่บ้านไปกินดอกทุกคน ส่วนมากกินน้ำเขาก็จะไปกินน้ำธรรมชาติอีกสมัยอย่างสมัยก่อนเขาก็จะบ่มีอันนี้ทุกคน เขาก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดหยังเขาก็จะบ่ค่อยได้ใส่สารเคมีหยังอย่างหลายเขาก็ใส่แค่ปุ๋ยอย่างเดียวเขาจะบ่มีการฉีดพ่นยาคือสมัยทุกมื้อเนาะทุกคน น้ำตามธรรมชาติเฮาเลยสามารถเอามากินได้เนาะทุกคนส่วนมากน้ำนั่นจะเป็นน้ำแบบน้ำเขาขุดเป็นบ่อไว้ทุกคนมันจะมีเป็นจุดที่บ่แม่นว่าเฮาไปขุดหม่องใดก็ได้เดะทุกคนหม่องใดเขาจะเคยมีน้ำจังซี่น้ำเขาจะออกมาเขาจะไหลอยู่จังซั่นหมดปีหมดชาติเดะทุกคน บ่ว่าจะเป็นพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาถึงว่าเขาจะแล้งขนาดใดก็ช่างแต่ผมก็เงิดคือกันเดี๋ยวเขาจะมีน้ำไหลออกมาอยู่จังซั่นตลอดแล้วกลิ่นเขาจะหอมทุกคน แบบเขาผ่านกันกลั่นกันกรองมาจากผิวดินแล้วเนาะทุกคน เขากลั่นเขากรองมากว่าเขาจะไหลลงมาใส่บ่อเฮาทุกคนเขาไหลมาใส่บ่อที่เฮาดื่มนะ เฮาก็ไปกินไปดื่มกันบางคนก็เอาอันนี้ละทุกคนเอากระโปะมะพร้าวนะทุกคนหลายๆคนคงฮู้มันกระโปะมะพร้าวนะเนาะเอากระโปะมะพร้าวไปไว้ <laughs> เอาไว้กินไว้ดื่มทุกคนบางเทื่อก็บ่มีดอกทุกคนบางเทื่อกระโปะมะพร้าวก็หายบางเทื่อก็จักผู้ใดเอาไปทางใดส่วนมากสมัยก่อนเขาก็บ่ค่อยได้ยึดติดอีหยังเนาะหายแล้วก็แล้วไปส่วนมากเขาก็เอาใบไม้เนาะทุกคน ใบไม้เฮ็ดเป็นกระบวยแม่ทุกคนเฮ็ดเป็นกระบวยแล้วก็ตักน้ำมากินมาดื่มกันทุกคน ก็ม่วนก็มีความสุขดีเนาะ ได้ปลามาก็ เอามาต้มมาแกงกินกัน พวกวัสดุอุปกรณ์บ่ว่าจะเป็นไอ้ พริกผงน้ำปลาปลาร้าส่วนมากเขาจะมีหม่องจุดประจำที่เขาเคยกินข้าวกินปลาเนาะบ่ว่าจะเป็นเกลือเป็นหยังเนาะคือจั่งเฮาไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายจั่งซี้เฮาได้เกลือได้พริก แจ่วปลาแดกอิหยังไปจั่งซี้เฮาเอาไปแล้วเฮากินบ่หมดเฮาก็เก็บรักษาไว้หม้องต้นไม้ที่เฮากินข้าวล่ะพอมื้อหลังเฮาลืมหรือเฮาอิหยังเฮาก็จะไปกินข้าวหม้องนั้นกับบ่อน้ำธรรมชาติทุกคนกินข้าวหอมแฮงซุมื้อแทบบ่มีโอกาสได้กินดอกทุกคนบางคนเกิดในเมืองหลวงใหญ่ในเมืองหลวงแทบบ่รู้เลยเด้ว่าบ่อน้ำธรรมชาติ เขาจะหอมนี่ทุกคนหม่องหอมก็หอมนี่บ่แม่นว่าเขาจะหอมทุกหม่องเด้ บ่อน้ำธรรมชาติบางหม่องนี่กินเข้าไปก็บ่หอมนี่ทุกคน แต่บางบ่อนี่เฮาไปกินเข้าไปนะเขาจะมีกลิ่นหอมกับแปลกคือกันเขาหอมรากไม้หรือหอมสมุนไพรอีหยังก็บ่ฮู้เด้ เขาไหลออกมาจากพื้นผิวดินนะกลิ่นเขาจะหอมแฮงเด้ทุกคน ก็รู้สึกว่าแซ่บดีเด้ผมกินเนาะสมัยเด็กน้อยสมัยซุมื้อผมก็แทบบ่มีโอกาสได้กิน แต่ก็ยังเหลืออยู่บ่อหนึ่งทุกคนถ้าเพื่อนๆเคยได้ไปเยี่ยมไปชมไปเบิ่งคลิปเก่าๆผมเนาะ ก็มีอยู่บ่อหนึ่ง ยามฤดูแล้งนะผมก็จะไปเฮ็ดความสะอาดเขาไว้ปีนี้ผมก็ไปเฮ็ด2รอบแล้วล่ะทุกคนแต่ว่าผมก็บ่ได้ถ่ายเพื่อนๆได้เบิ่งเนาะผมไปเฮ็ดความสะอาดไว้ บ่อที่ผมไปเฮ็ดความสะอาดไว้นะเขาจะมีกลิ่นหอมอีหลีเด้ทุกคน เขาจะมีกลิ่นหอมเลย เวลาน้ำเขาออกมาจากกินเขาจะหอมหวนเลยทุกคน ผมก็จะไปเฮ็ดความสะอาดไว้ทุกปีเด้ทุกคนไปวิดน้ำเก่าออกไปสะน้ำเก่าออกแล้วก็เฮ็ดความสะอาดให้เขาเนาะทุกคน พอน้ำเขาไหลเขาซึมออกมาเต็มบ่อแม่นบ่ทุกคนพอน้ำเขาไหลเขาซึมออกมาเต็มบ่อ แล้วก็เฮาไปเฮ็ดความสะอาดซ้ำอีกรอบสองเท่านี้ทุกคน เฮาต้องเฮ็ดความสะอาดซ้ำอีกรอบสองเท่านี้รอบที่สามเท่านี้พอน้ำเขานิ่งแล้วตะกอนก็ตกบนผิวดินแล้วเนาะน้ำข้างบนจะใสปิ้งโอ้ยไปกินนี่หอมโพดหอมโพทุกคน บางคนนี่ถ้าฮู้ว่ามีคนไปเฮ็ดความสะอาดไว้นะเขาจะบ่กรอกน้ำอยู่เฮือนอยู่ซ่านไปกินน้ำทงไฮ่ทงนาเลยบ่ว่าจะเป็นคนไปล่าสัตว์กลางคืนล่าหนูล่านกอีหยังก็สร้าง เขาก็จะไปกินหม่องที่ผมไปสะผมไปวิดไว้นั่นล่ะทุกคนเพราะว่าเขามีกลิ่นหอมเนาะบางเทื่อมันก็คายร้อนบางเทื่อมันก็คายกระหายได้เด้ทุกคน แล้วก็มีคนมากินค่อนข้างหลายเด้ทุกคน นี่ผมไปสะผมไปวิดรอบนี่ผมบ่ได้เอาแก้วน้ำไปไว้เลยเนาะปกติผมจะเอาขวดน้ำโพลาลิตรเนาะทุกคนผมไปปาดครึ่งแล้วผมจะเอาไปไว้เนาะชุดนี้ผมบ่ได้เอาไปไว้เลยแต่ว่ามีคนอื่นเพิ่นคงหิวน้ำหิวหยังมั้งผมเห็นเพิ่นปาดขวดน้ำโพลาลิตรทุกคนเพิ่นปาดขวดน้ำโพลาลิตรแล้วเพิ่นเอาไปไว้ทุกคนก็แสดงว่ามีคนไปกินหลายอยู่ทุกคนเพราะว่า ผมเห็นรอยคนย่างขึ้นย่างลงเต็มอยู่บางเทื่อก็เป็นคนมาล่าสัตว์กลางคืนบ่ว่าจะเป็นล่าหนูล่างูล่านกเนาะและช่วงฤดูกาลนี่ถ้าผมถ่ายเพื่อนๆได้เบิ่งตอนนี้เนาะส่วนมากก็มีคนต่างถิ่นเข้ามากันหลายเนาะสมมติว่าเขาก็มาเมิดมือเมิดเว้นจังซี่เนาะทุกคนเขาเห็นบ่อน้ำผมเฮ็ดความสะอาดไว้หรือว่าปีที่ผ่านๆมาเขาเคยกินน้ำที่ผมเฮ็ดความสะอาดไว้เนาะบางเทื่อเพิ่นก็เตรียมน้ำมาขวดเดียวจังซี่เนาะทุกคนขวดลิตร 0.25 จังซี่เนาะทุกคน บางเทื่ออากาศจะร้อนเนาะเพิ่นมาขุดมันขุดหยังเพื่อนๆเห็นบ่มองไปข้างหน้าเพื่อนๆมองเห็นบ่เนาะภาพชัดบ่เนาะ เดี๋ยวผมดึงภาพมา เพื่อนๆมองเห็นว่าข้างหน้าจะมีรถกระบะสีขาวอยู่เขามาเกือบ20คนนี่ทุกคนรถกระบะคันเดียวนะเขาอัดกันมาเลยทุกคนเพื่อนๆฮู้ว่าเขามาเฮ็ดหยังกัน เขามาขุดมันกันทุกคนเขาเอิ่นมันแซงมันแซงว่าภาษาไทยกลางเขาเอิ่นมันอีหยังก็บ่ฮู้เนาะนี่จังซี่ล่ะที่ผมบอกให้เพื่อนๆได้ฟังได้ชมเนาะบางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้เตรียมน้ำดื่มมาหลายดอกทุกคนแต่เตรียมมาหลายมันก็หนักเนาะทุกคนเพราะว่าไปขุดมันในป่าในดงจังซี่เอาไปยกอยู่แต่ขวดน้ำมันก็เมื่อยมันก็หนักเนาะทุกคน นี่ล่ะเพิ่นก็พากันไปกินไอ้บ่อที่ผมไปสระไปวิดไว้ไปเฮ็ดความสะอาดไว้ล่ะทุกคน มันก็แก้กระหายได้ดีกว่าเฮาอดน้ำเนาะทุกคนการอดน้ำนี่มันก็บ่แม่นสิ่งที่ดีเด้เป็นอันตรายฮอดถึงชีวิตเด้ทุกคนก็ถือว่าอันตรายค่อนข้างแรงเนาะ เฮาก็ได้บุญสุนทานนำนี่เขาพากันมาขุดมันขุดหยังกันเต็มเลยทางคุณผมไปมาเมื่อกี้เสียงเขาฮ้องใส่กันสนั่นหวั่นไหวเนาะทุกคนเพราะว่า ส่วนหลายก็เป็นคนต่างถิ่นเนาะทุกคนเขาอาจจะบ่ค่อยคุ้นเคยในป่าเนาะบางเทื่อก็บางคนก็เป็นคนแปลกหน้าเนาะเขาอาจบ่เคยมา ขุดไปบางเทื่อหลงทางหลงป่าจังซี่เขาก็ฮ้องหาหมู่ไว้นะทุกคนก็ฮ้องหากันอยู่ซั่นล่ะแซวๆอยู่ทุกคน อยู่ไสอยู่ไสอยู่นั่นล่ะพอดีเมื่อกี้ผมไปยามรอบมาเนาะทุกคนผมก็ได้ยินเสียงก็ฮ้องหากันอยู่นะทุกคนบางคนก็ย้านเนาะเข้าไปในป่าในดงถึงป่าจะบ่หกลุงลังอีหยังจนเกินไปบางเทื่อ คนบ่เคยเข้าป่าเข้าดงเขาก็ย้านก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดานั่นล่ะก็เลยมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังเนาะบางเทื่อเพิ่นก็เตรียมน้ำก็คือจังเตรียมมาบ่หลายดอกอย่างหลายก็ขวดลิตร ลิตรจุด 25จังซี่นี่ล่ะทุกคนพอน้ำหมด คนที่เคยมาก่อนๆอยู่พุ่นมีบ่อน้ำเด้อจังซั่นจังซี่เขาสระไว้เขาเฮ็ดความสะอาดไว้อยู่ไปกินได้เด้อแก้กระหายจังซี่น้ำก็หอมเนาะทุกคนจังน้ำเฮากอกมาคือจังเพิ่นกอกมาแต่เช้าจังซี่ขวดเดียวจังซี่ถึงเฮาจะกินไปน้อยเดียวเฮากินบ่หมดบางเทื่ออุณหภูมิของอากาศเขาสูงจนเกินไปมันก็กินมันก็บ่แซ่บบ่อร่อยนะทุกคนพอไปกินในน้ำในบ่อที่เฮาเฮ็ดความสะอาดไว้ที่เฮาสระไว้เนาะทุกคน มันก็จะมีความหอมแล้วก็จะมีความเย็นนำเนาะทุกคนเขาบ่ร้อนบ่หยังเพราะว่าเขาอยู่ใต้ร่มไม้ก็ถือว่าดีถือว่าได้บุญสุนทานอยู่เนาะก็พาเพื่อนๆมาเว้ามาเล่าให้ฟังเนาะ ซั่นมื้อนี้ก็แค่นี้เด้อคลิปยาวแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับผม